เคครับ วันนี้จะมาขึ้นเนื้อหาในเรื่องของไฟฟ้าเคมี ไฟฟ้าเคมีเนี่ย part นี้จะเป็นการสอนในเรื่องของการดุลสมการ ซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วการดุลสมการเนี่ยก็มีได้หลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำตรงๆ การใช้เลขออกซิเดชันเข้ามาช่วย หรือว่าเรื่องของครึ่งเซลล์ ซึ่งในที่นี้น่ะเราจะมาพูดถึงครึ่งปฏิกิริยาหรือก็คือ half reaction สำหรับวิธีการทำครึ่งปฏิกิริยาเนี้ย ขอให้เข้าใจก่อนว่ามันจะมีวิธีในการทำอยู่ ซึ่งเวลาเราดุลสมการเนี่ย เราอาจจะต้องพิจารณาโดยคร่าวๆ ว่ามันเป็นการดุลสมการในกรด หรือว่ามันเป็นการดุลสมการในเบสนั่นเอง โดยอาจจะใช้ความรู้จากเรื่องของกรดเบสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ เอาล่ะ เรามาลองทำกันดีกว่า อย่างแรกเลย จริงๆแล้วเนี่ยไอการดุลสมการเนี่ย มันจะมี 2 แบบเนาะ คือแบบทั้งที่เป็น oxidation แล้วก็แบบ half reaction ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกวิธีไหน แต่ว่า part นี้เนี่ยจะสอน half reaction ซึ่งเราต้องรู้ว่ามันแบ่งออกเป็น 2 แบบ คือการดุลสมการในกรดและในเบสนั่นเอง สำหรับ part นี้ เราจะเริ่มต้นจากกรดก่อน เพราะกรดเนี่ยมันจะเป็นอันที่ดูได้ง่ายกว่า เวลาที่เราดุลนั้นเนี่ย ธาตุมันก็มีอยู่ด้วยกันหลาย ๆ ธาตุมากเลย ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจน ออกซิเจน คาร์บอน ไนโตรเจนต่างๆ ที่เราเนี่ยอาจจะเจอได้ รวมไปถึงพวกธาตุที่เป็น metal ต่างๆ ด้วย เพียงแต่ว่าให้เรารู้ไว้เลยว่าออกซิเจนกับไฮโดรเจน เราจะเอามันไปดุลไว้ทีหลังสุด แปลว่าเวลาเราทำเนี่ย เราจะต้องทำจากสมการที่ไม่ใช่ออกซิเจนและไฮโดรเจนก่อน จะเป็นตัวอะไรก็ได้ แต่ขอละอย่าออกซิเจนและไฮโดรเจน เพราะเราจะเอาไว้ใช้ตัวสุดท้ายฮะ อ้าว แล้วทำไมเราถึงต้องเอาไว้ใช้ในขั้นตอนสุดท้ายล่ะ เพราะว่าออกซิเจนและไฮโดรเจนทั้งสองตัวเนี้ย มันจะมีขั้นตอนพิเศษของมัน ยกตัวอย่างเช่น ไฮโดรเจน ถ้าสองฝั่งไม่เท่ากัน วิธีการทำในการดุลคือ ให้เราเนี่ยเติมไฮโดรเจนไอออนเข้าไป แต่ถ้าหากว่าเป็นการดุลอะตอมของออกซิเจน ถ้าเมื่อกี้ไฮโดรเจน ให้ก็เติมไฮโดรเจนไอออน แต่ถ้าหากว่ามันเป็นออกซิเจน ออกซิเจนเนี่ยให้เราใช้วิธีการเติมน้ำเข้าไปแทน Point คือ เวลาที่เราเติมน้ำเข้าไปเนี่ย มันมีออกซิเจนเข้าไปแน่ๆแหละ แต่มันก็จะมีไฮโดรเจนที่เกินมาเหมือนกัน งั้นไฮโดรเจนที่เกินมานี้เราจะต้องกำจัดออก แล้วเราจะกำจัดได้ยังไงดี H เกินมาเราต้องกำจัด เนี่ย H เกินมา วิธีการทำคือ เราเนี่ยก็จะต้องเติมไฮโดรเจนไอออน แต่เราเนี่ยจะไม่เติมไว้ฝั่งเดียวกันนะ เพราะเรายิ่งเติมไฮโดรเจนไอออนไว้ฝั่งเดียวกัน มันเหมือนกับตาชั่งอะตอนนี้เรากำลังดุลสมการอยู่ ทำให้ตาชั่งสองฝั่งเนี่ยมันเท่ากัน ยิ่งเราใส่ไฮโดรเจน ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนไอออนไปในฝั่งที่เรามีอยู่แล้ว มันก็ยิ่งเยอะ ตาชั่งมันก็ยิ่งไม่ตรง มันก็จะเป็นตาชั่งที่เป็นไง เหมือนการดุลสมการอะมันก็ไม่เท่า เวลาเราใส่ หนูก็ต้องทดแทน แล้วก็ใส่ไว้ที่ฝั่งตรงข้ามของสมการ อ่ะใกล้จะจบละ ใกล้จะจบละ ตอนเนี้ยเราแก้ปัญหาทุกอะตอมได้ละ ทั้งอะตอมที่ไม่ใช่ออกซิเจนไฮโดรเจน รวมไปถึงอะตอมไฮโดรเจนและออกซิเจน แต่เพราะอีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้คำที่เป็นว่าไฟฟ้าเคมีเนี่ย มันจะมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเรื่องของประจุ นอกจากการดุลพวกมวลแต่ละมวลให้มันเท่ากันแล้วเนี่ย มันจะยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของประจุด้วย ดุลประจุก็แปลว่าเราต้องทำประจุให้เท่ากัน ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยาก คือให้เราดุลประจุด้วยการเติมอิเล็กตรอน มีอิเล็กตรอนที่ไหน เติมเข้าไปเกิดการดุลประจุที่นั่น และอย่างสุดท้ายที่เกี่ยวเนื่องจากอิเล็กตรอนคือ อิเล็กตรอนทั้งสองฝั่งเนี่ย มันจะเท่ากันได้ ก็ต่อเมื่ออิเล็กตรอนที่จ่ายไป จะมีค่าเท่ากับอิเล็กตรอนที่รับมา มีเงิน 5 บาท ก็ใช้ไป 5 บาท มีเงิน 10 บาท ก็ใช้ไป 10 บาท เงินก็หมดพอดีไง อิเล็กตรอนก็เช่นเดียวกัน ดุลสมการแล้วดุลพอดี ก็ต้องทำให้อิเล็กตรอนทั้งให้และรับเท่ากันพอดี คราวนี้ เวลาที่เราทำเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆดูนะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเรามี copper บวกไนเตรตใช่ไหม แล้วก็เป็น copper 2บวก บวกกับ NO ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการดุลในกรดหรือว่าเป็นการดุลในเบส วิธีการหนึ่งที่เราใช้ดูเลยคือ บางทีถ้าโจทย์ใจดีหน่อยก็กำหนดให้ แต่ถ้าโจทย์เขาไม่กำหนดเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจ เราอาจจะใช้วิธีมองว่าอย่างไนเตรตเนี่ย มันน่าจะมาจากตัวนี้นะ มาจากไฮโดรเจนไนเตรตที่เกิดการแตกตัวออกมา เพราะอย่างไฮโดรเจนไนเตรตเวลาที่มันแตกตัว มันจะแตกตัวได้100%ซึ่งทำให้อยู่ในรูปลักษณะของไอออน ก็คือถ้ามันไม่ได้บอกมา ก็ต้องเดาเอาเองว่าอันนี้น่าจะเป็นกรดหรือไม่ก็เบส ก็ลองทำดู คราวนี้ วิธีการคือเราเนี่ยจะพยายามจับคู่ตัวที่มันหน้าตาใกล้ๆกันมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น copper กับ copper 2บวกหน้าตาคล้ายกัน ก็น่าจะจับเป็นกลุ่มเดียวกัน หรือถ้าหากว่าเรามี NO กับ NO แบบเนี้ย ถึงจะไม่เหมือนกันเป๊ะ แต่หน้าตาคล้ายกัน เราก็จะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน หมายความว่าอะไร หมายความว่าพี่ก็จะเขียนออกมาเป็น 2 สมการ เราจะเห็นว่าจริงๆ เราแทบไม่ต้องจำได้เลยว่าอะไรจัดเป็น reduction อะไรเป็น oxidation เข้าใจไหม คือถ้าจำได้ก็ดี แต่ว่าถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายขนาดนั้น เอาล่ะ สิ่งแรก เราดูที่สมการแรกก่อน copper copper อันนึงมีประจุ copper อีกอันนึงไม่มีประจุ ไม่มีประจุคือประจุเป็น0มีประจุคือประจุ2บวก บวก2กับ0ไม่เท่ากัน อันเนี้ยเราดุลประจุเลย ดุลประจุดุลยังไง ดุลประจุด้วยการเติมอิเล็กตรอน แล้วจะเติมไปที่ทางไหน เติมไปที่มันเกินมาไง บวกมา เราทำให้มันเป็น0ด้วยการเติมอิเล็กตรอนลงไป ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันเนี้ยเราไม่ต้องดุลแบบว่าเติมเลขหน้า Cu เพราะว่าแต่ละอันเท่ากันอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นสมการที่ 2 ดูอันนี้ อันนึงเป็น NO3 อีกอันนึงเป็น NO O ตัวเนี้ยไม่เท่ากันละ แต่เวลา O ไม่เท่ากันเนี่ย เราต้องระวังว่าในไฟฟ้าเคมีนั้นเราแก้ปัญหาด้วยการเติมน้ำ ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันไม่เท่ากัน เราต้องเติมน้ำลงไป แต่ฝั่งซ้ายเป็น 3 ฝั่งขวาจึงต้องเป็น 2 พอเราเติมแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ปัญหาต่อมาที่เราพบคือ ฝั่งหนึ่งอ่ะมันมีไฮโดรเจน แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มี เราก็ใช้หลักการที่เราคิดมาต่อก่อนหน้ายังจำได้ไหม ถ้ามีไฮโดรเจนต้องทำไง ต้องเติมไฮโดรเจนไอออน แต่เวลาเติมต้องใช้ sense อะว่ามันต้องเติมฝั่งตรงข้ามเพื่อให้ทั้งสองฝั่งเนี้ยมันพอดีกันนะ แปลว่าพี่เนี่ยก็จะเติมไฮโดรเจนไอออนตัวเนี้ยไปที่อีกฝั่งหนึ่ง เอาล่ะ ตอนนี้เท่ากันหมดหรือยัง ถ้าตอนนี้เท่ากันหมดแล้ว แต่มันยังขาดอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของประจุ เรามาหาประจุกันดีกว่า อย่างอันเนี้ยบวก1ลบ1มันก็เป็น0ถูกปะ แต่อย่าลืมว่าอันนี้มันคือ4ทุกคน มันไม่ใช่1ถ้ามีเลขหน้าใส่เลขหน้าด้วย4บวกลบ1ก็คือ3ถูกไหม3กับ0งั้นถ้าฝั่งซ้ายมันมีประจุเกินมาไปบวก3อันนี้เราก็ต้องใส่อิเล็กตรอนให้เป็นลบ3เหมือนกัน เอาล่ะ พอเราได้หน้าตาแบบนี้แล้ว เราจะต้องเอาทั้งสองสมการที่เราคิดออกมาเนี่ยมารวมกันให้กลายเป็นสมการสมการเดียว เป็นสมการที่ดุลแล้วเรียบร้อย เพียงแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยอิเล็กตรอนทั้งสองฝั่งเนี่ยมันยังไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าเรายังจำได้คืออิเล็กตรอนจ่ายมันจะต้องเท่ากับอิเล็กตรอนรับใช่ไหม ฉะนั้นพี่สังเกตเห็นว่าอันนึงเป็น2อีกอันนึงเป็น3อ่ะ ก็แปลว่าคอรนอของมันก็ควรจะเป็น6ใช่ปะ2กับ3อ่ะก็ต้องเป็น6ถึงจะพอดีกัน ฝั่งหนึ่งเนี่ยพี่ก็จะคูณด้วย3เพื่อให้เป็น6อีกอันนึงพี่ก็จะคูณด้วย2เพื่อให้เป็น3จากนั้นดูนะ พอถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยพี่ก็กระจายแต่ละอันเข้าไปได้เลย แต่เวลาพี่เขียนพี่จะเริ่มเขียนจากฝั่งที่เป็นฝั่งสารตั้งต้นก่อน 3Cu จากนั้น6อิเล็กตรอน4คูณ2เป็น 8H NO3 เป็น 2NO3 อันนี้พี่รวมของฝั่งสารตั้งต้นทางซ้ายของลูกศร ต่อมาฝั่งขวาของลูกศรมีใครบ้าง มี copper 2บวก แต่อย่าลืมว่าเราคูณกระจายเข้าไปเป็น copper 3บวกแบบนี้ จาก2อิเล็กตรอนก็กลายเป็น6อิเล็กตรอน จาก NO ตอนนี้ก็เป็น 2NO และบวกกับ4น้ำ เราสังเกตเห็นว่าอันเนี้ยมันจะเท่ากัน เพราะว่าอิเล็กตรอนมันจะตัดกันพอดี แล้วเราก็ดูว่ามีอะไรที่เราพอรวมกันอีกได้ไหม อย่างอันเนี้ยถ้ามันเป็นกรดใช่ไหม เราสามารถที่จะรวมไปได้เลย ก็บรรทัดหนึ่งเราอาจจะเขียนเป็นสรุปก็ได้ แต่ว่าจริงๆจะเขียนเท่านี้ก็คือเข้าใจตรงกันว่าโอเค อันเนี้ยคือดุลสมการเรียบร้อยแล้ว เวลาทำในโจทย์เราก็เอาเลขที่เราดุลได้เนี่ยไปเทียบเทียบได้เลยนะ คราวเนี้ยถ้าเราอ่ะพอเข้าใจ concept ในเรื่องของการดุลสมการกรดแล้วเนี่ย การดุลสมการเบสก็ไม่ยากเลย เพียงแต่เราเนี่ยต้องเข้าใจหลักการนิดนึงว่า เวลาที่เราพูดถึงเบส เบสเราจะต้องนึกถึง OH ลบใช่ปะฉะนั้นหลักการของเราก็คือเราเนี่ยจะต้องมีการเติม OH ลบเข้าไปทั้งสองข้างของสมการนั่นเอง แต่ว่าหลักการส่วนใหญ่เราจะยังทำเหมือนกรดอยู่ โอเคไหม ส่วนใหญ่ยังทำเหมือนกรดอยู่ แต่มีหนึ่งอันที่เพิ่มเติมขึ้นมา คือให้เราเติม OH และเราต้องรู้ว่าการเติม OH นี้มันมีจุดประสงค์ มีจุดมุ่งหมายของมันอยู่ คือเพื่อเปลี่ยน H บวกที่เราเคยมีอยู่นั้นที่แสดงถึงกรดเนี่ย เราไม่โชว์ H บวก H บวกมันคือของกรด แต่เราต้องการเบส ฉะนั้นเราต้องเติม OH เข้าไป และเมื่อ OH เจอกับ H น้องหน้าตาเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนกลายเป็นใคร จะเปลี่ยนกลายเป็นน้ำ ฉะนั้นจำไว้เลย H กับ OH ตรงเนี้ยหน้าตาเป็นน้ำแน่ๆ และเวลาเติมเติมทั้งสองข้างของสมการ ที่เหลือเหมือนกรดเลยนะ ดุลตัวที่ไม่ใช่ OH ก่อน ถ้ามี O มี H มันจะเป็นเคสพิเศษ และถ้าสุดท้ายมวลเท่ากันและอย่าลืมดุลประจุ ดุลประจุด้วยการเติมอิเล็กตรอน อ่ะ โจทย์เช่น ถ้าเรามีโครเมต แล้วทำปฏิกิริยากับ I ลบ ได้สารผลิตภัณฑ์ออกมา กลายเป็น Cr 3บวก บวก IO 3ลบ ถ้าเรามีหน้าตาแบบนี้ อ่ะ อย่างแรก ตัวไหนหน้าตาคล้ายกัน ควรจะจับคู่กันเสียก่อน ตัวนี้หน้าตาคล้ายกัน ควรจะจับคู่กันเสียก่อน และเราเนี่ยก็จะแยกคิดทีละอัน อันนี้คือสมการที่ 1 ส่วน I ลบ เปลี่ยนเป็นสารผลิตภัณฑ์ กลายเป็น IO 3ลบ อันนี้คือสมการที่ 2 จากนั้นเราสังเกตว่าอย่างแรกเลย อันนึงมี O อันนึงไม่มี O ในโครเมตอะ Cr ฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้มีออกซิเจน เราควรจะต้องเติมอะไรเข้าไป เติมน้ำ อยากให้มีออกซิเจนเมื่อไหร่ให้เติมน้ำทันที และควรเติมกี่ตัวดี ออกซิเจนมี 4 ก็ควรเติม 4 น้ำ ปัญหาต่อมาที่พบคือ ตอนนี้นั้นเราไม่มี H ตัวเนี้ย จะทำไงดี เราก็ต้องเติมเข้าไป เติมไฮโดรเจนไอออนเข้าไป แต่เวลาเติมละ เราก็ต้องเติม 8 เข้าใจไหม สุดท้ายท้ายที่สุด ตอนเนี้ยมวลเท่ากันแล้ว จำนวน Cr จำนวน O จำนวน H เท่ากันหมด ปัญหาคือ ประจุเท่ากันไหม อันเนี้ยเรานั่งคิดประจุแป๊บหนึ่ง อันเนี้ยเป็น 8 บวกลบ 2 ฉะนั้นอันเนี้ยควรจะเป็นบวก 6 ใช่ไหม อันเนี้ยควรจะเป็นบวก 3 เอาล่ะ ฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาบวก 6 กับบวก 3 ควรจะทำอะไรให้เท่ากันดี ควรจะทำให้บวก 3 ให้เท่ากัน ด้วยการเติมอิเล็กตรอนลงไป การเติมอิเล็กตรอนทำให้บวกที่เยอะๆเนี่ยมันบวกน้อยลง ฉะนั้นฝั่งซ้ายเราดุลเสร็จแล้วนะ ต่อไปฝั่งบรรทัดแรกเราดุลเสร็จแล้วนะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 คือ เราเนี่ยจะดุลใครดีไออย่างแรก อันนึงเป็น I อันนึงเป็น IO 3 ฉะนั้นอันนึงมันมี O เกินมา เข้าใจไหม และพออันนึงมันมี O เกินมาเนี่ย นั่นหมายความว่า อีกฝั่งหนึ่งถ้าอยากให้มี O เราจะต้องเติมใคร เติมน้ำจ้า และพอเติมน้ำปุ๊บ ต้องคูณด้วย 3 เพื่อจะได้มี O 3 ตัวพอดี ปัญหายังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ตอนนี้เรามี H2 แต่ H2 เนี่ย อีกฝั่งไม่มี ไอไฮโดรเจนเนี่ยอีกฝั่งไม่มี งั้นอีกฝั่งเราก็ต้องเติมใคร เติมไฮโดรเจนไอออน แต่จะให้พอดีกันก็ควรจะเติมแบบนี้เข้าไป สุดท้ายท้ายที่สุด ถ้าทั้งสองฝั่งเนี่ยเท่ากันแล้ว เราจะต้องเติมใครลงไป เราจะต้องเติมประจุลงไป ตัวนี้เป็นลบ1ตัวนี้เป็น0ฉะนั้นลบ1กับ0ควรจะเติมใครไปดี เอ๊ะ ถูกไหม ถูกปะเอ้ยลบ1อันนี้บวก6ลบ1เป็นบวก5อ๋อโอเค ฉะนั้นบวกเยอะๆเนี่ย เราต้องทำให้มันน้อยลง ต้องบวกไปอีก6อิเล็กตรอนปึ๊บ จากนั้น เราจะต้อง รวม 2 บรรทัดนี้ให้เป็นบรรทัดเดียว อันนึงมี 3 อิเล็กตรอน อีกอันนึงมี 6 อิเล็กตรอน ฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาคือคูณ 2 ตลอดทั้งสมการ แล้วเราก็เอามันมาเขียนยาวๆ เหมือนที่เราเขียนตอนแรกอะ่ะ ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น 6 อิเล็กตรอน บวกใคร บวก 16 โปรตอน บวกใคร บวก 2 CrO4 2 ลบ เอาฝั่งซ้ายให้หมดก่อนนะ ฉะนั้นเขียนด้านล่างต่อเลย 3H2O บวกกับ I ลบ อ่ะ จากนั้นฝั่งขวาอย่าลืมคูณด้วยนะ เพราะเราคูณ 2 ไปอยู่ ก็ต้องเป็น 2 Cr 3บวก บวกใคร 8 น้ำ บวกใครต่อดี ด้านล่างมีไหม มี ก๊อปมาได้เลย เพราะไม่ได้คูณเพิ่มเติม พอถึงตรงนี้ อะไรที่เท่ากัน เราจะตัดกันได้เลย อิเล็กตรอนกับอิเล็กตรอนเนี่ย มันจะตัดกันได้ ไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนไอออน ฝั่งหนึ่งเป็น 16 อันหนึ่งเป็น 6 16 ลบ 6 เหลือ 10 อ่ะ ยังเหลืออยู่นะ ต่อไปอะไรตัดได้อีก ด้วยความที่สมการเนี้ยมันเป็นสมการของเบสใช่ไหม ฉะนั้นพอมันเป็นเบสเนี่ยให้เราจำไว้ตลอดว่าเราเนี่ยจะเติม OH ลบเข้าไปได้ ถ้าเดิมมี 10 H บวก เราก็เติม 10 OH ลบ แต่เวลาเติม เติมทั้งสองข้างของสมการ H บวกกับ OH ลบอันนี้มันจะตัดกันแล้วเปลี่ยนใหม่ กลายเป็นน้ำ ส่วนฝั่งขวาเราก็ติดไปได้เลย แต่อย่าลืมว่าถ้าเราเติมอันนี้ลงไป เอ๊ะ อันเนี้ยเป็น 3 กับ 8 ใช่ไหม อันเนี้ยเป็นบวก 5 น้ำ 5 น้ำอันเนี้ย เราจะทำอะไรต่อได้อีก เนี่ย จะตัด 10 ตัด 5 แล้วเหลือ 5 น้ำเนี่ย ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นอันจบ ในการดุล ซึ่งมันอาจจะมีบรรทัดหนึ่งที่ใช้สรุปจากที่เราดุลมาก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือแค่เราตัดอะแล้วเราพิจารณาแค่ตัวที่เหลือก็คือเพียงพอและต่อการดุลสมการแบบที่เป็นครึ่งปฏิกิริยานั่นเอง